สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอนุมัติการขายระบบวางทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังให้กับไต้หวันท่ามกลางภัยคุกคามทางทหารที่เพิ่มมากขึ้นจากจีน โดยระบบ โวเคโน มีราคาราว หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นก็ราวๆ หกพันสามร้อย ล้านบาทด้วยกันนะครับ ระบบโวเคโนนั้นมีความสามารถในการกระจายทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังและต่อต้านบุคคลจากยานพาหนะภาคพื้นดิน หรือว่าเฮลิคอปเตอร์ โดยไต้หวันนั้นจะซื้ออุปกรณ์รุ่นติดยานพาหนะซึ่งเป็นอาวุธใช้งานทั่วไป กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนั้นบอกนะครับว่าระบบโวเคโนจะช่วยรักษาผลประโยชน์แห่งชาติของสหรัฐทั้งในด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง โดยจะสนับสนุนความพยายามอย่างต่อเนื่องของผู้รับในการปรับปรุงกองกำลังติดอาวุธให้ทันสมัยและรักษาความสามารถในการป้องกันที่สามารถเชื่อถือได้ กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐยืนยันนะครับว่าไต้หวันจะไม่มีปัญหาในการผนวกยุทโธปกรณ์ดังกล่าวเข้าสู่กองทัพของตนและการขายระบบโวเคโนนั้นจะเปลี่ยนแปลงสมดุลทางทหารภายในภูมิภาค การประกาศขายระบบวางทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังดังกล่าวมีขึ้นขณะที่กองทัพจีนได้ส่งเครื่องบินรบเนี่ยครับเจ็ดสิบเอ็ดลำและเรือเจ็ดลำไปยังไต้หวันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเนี่ยครับตอนนี้ยังไม่มีการตอบโต้จากฝากฝั่งของจีนแต่อย่างใดแต่เชื่อว่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับจีนอีกครั้งหนึ่งสำหรับสหรัฐอเมริกาที่ได้มีการอนุมัติขายอาวุธยุทโธปกรณ์อีกล็อตหนึ่งให้กับไต้หวันในเวลานี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยครับจีนเองนั้นเนี่ยก็ได้มีการแสดงแสนยานุภาพให้กับไต้หวันได้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่องหลังจากที่ก่อนหน้านี้เดือนสิงหาคมนั้น แนนซี่ เพโลซีอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนั้นได้เดินทางมายังเกาะไต้หวันจนทำให้เกิดความตึงเครียดและจีนเองนั้นเนี่ยครับได้มีการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันเนี่ยเป็นเวลาหลายวันด้วยกัน แต่ว่าความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นหลังจากนั้นก็มีความเคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่องแล้วนี่แหละครับล่าสุดนั้น ในส่วนของสหรัฐอเมริกาก็มีการอนุมัติในการที่จะขายระบบวางทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังให้กับไต้หวันอีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะต้องรอดูครับว่าฝากฝั่งของจีนนั้นจะมีปฏิกิริยากับเรื่องนี้อย่างไรต่อไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นได้เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศและก็เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างประเทศนั้นก็ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews และท่านจะไม่พลาดข่าวสาร ทั่วทุกมุมโลกที่เรานำมาฝากในทุกๆวันครับ